สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ PODCAST HR Talk กับผมประคัลภ์ ปัณฑพลังกูรกันอีกวันหนึ่งนะครับ ที่องค์กรของท่านผู้ฟังมีการใช้แบบทดสอบต่างๆ เพื่อดูในเรื่องของทัศนคติดูในเรื่องของบุคลิกภาพ personality นะครับ หรือว่าความถนัดของพนักงานบ้างหรือไม่ ถ้ามีมันมีคำถามมาจากท่านผู้ฟังแล้วก็ท่านผู้อ่านในบล็อกของผมเนี่ยว่าไอ้แบบทดสอบพวกนี้ครับ มันเชื่อถือได้มากน้อยแค่ไหน เราจะมีวิธีการเลือกวิธีการใช้งานมันอย่างไรตอนไหนบ้าง ก็เลยหยิบยกมาคุยกันในวันนี้ ผมเชื่อว่าหลายองค์กรพยายามที่จะหาเครื่องมือในการที่จะคัดเลือกพนักงาน ไม่ว่าจะเป็นช่วงของการรับสมัครนะรับสมัครพนักงานเข้ามา ช่วงของการเลื่อนตำแหน่ง หรือแม้กระทั่งในปัจจุบันนี้จะต้องมีการเลือกแล้วก็เฟ้นในการหาตัวพนักงานที่เป็น Talent หรือ Super Talent หรือบางองค์กรที่เขาเรียกว่า High Potential เนี่ยนะฮะ บางครั้งเราต้องอาศัยเครื่องมือในการพิสูจน์เพื่อยืนยันอีกสักครั้งหนึ่ง โดยเป็นเครื่องมือที่เอ่อเรียกว่าบุคคลภายนอกคิดค้นขึ้นมาเพื่อที่จะทำให้เรามั่นใจได้ว่าเราไม่ได้เลือกผิดคน นั้นในช่วงของการใช้เครื่องมือโดยส่วนใหญ่นะครับ ที่องค์กรทั่วไปเอาว่าองค์กรขนาดใหญ่และกันที่มีทุนพอสมควรที่จะลงทุนในเรื่องของการหาซื้อเครื่องมือต่างๆเหล่านี้มาเนี่ยนะฮะ เขาจะใช้อยู่ในช่วงดังต่อไปนี้นะครับ ช่วงแรกอันที่หนึ่งก็คือจะใช้สำหรับการสรรหาคัดเลือกพนักงานที่จะเข้ามาใหม่ คำถามคือพนักงานที่จะเข้ามาใหม่เนี่ยเราจะใช้เครื่องมือหรือแบบทดสอบพวกนี้กับพนักงานกลุ่มไหน โดยส่วนใหญ่ในบ้านเราอย่างที่หลายท่านอาจจะพอทราบกันอยู่นะครับ ว่าเครื่องมือเหล่านี้เนื่องจากราคามันค่อนข้างสูงต่อการประเมินหนึ่งคนเนี่ยนะฮะ เครื่องมือเหล่านี้ก็เลยนิยมใช้สำหรับการสรรหาหรือคัดเลือกคนที่อยู่ในระดับ management หรือระดับบริหารนะบางแห่งก็อาจจะลงมาถึงระดับผู้จัดการ แต่ถ้าเป็นระดับแบบ officer specialist นะฮะ หรือแม้กระทั่งลงมาถึงระดับ operator ที่เป็นพนักงานปฏิบัติการเนี่ย ส่วนใหญ่เราจะไม่ค่อยใช้เครื่องมือในการที่จะประเมินสิ่งเหล่านี้ก็คือพวก leadership พวก personality มากนักสักเท่าไหร่นะครับ มันก็จะมีเครื่องมือบางตัวที่เปิดให้ใช้ฟรีในอินเทอร์เน็ตก็มี อันนี้ในเครื่องมือพวกนี้ท่านสามารถ search ได้นะครับ ผมขออนุญาตไม่เอ่ยชื่อพวกนี้เพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีผลในเรื่องของการค้า commercial อะไรต่างๆเข้ามา ก็เลยขออนุญาตไม่ไม่พูดชื่อแล้วกัน แต่ในปัจจุบันเนี่ยมันมีอยู่หลายตัวนะฮะที่สามารถเข้าไปลองทดสอบลองใช้ดูซึ่งเครื่องมือฟรีพวกนี้บางตัวก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานใช้ได้ บางองค์กรก็หยิบมาใช้สำหรับกลุ่มพนักงานเพื่อให้เขาทดสอบ แต่ส่วนใหญ่เท่าที่เจอมา เรามักจะใช้เครื่องมือเหล่านี้สำหรับกลุ่มพนักงานที่เป็น knowledge worker ซะเยอะ เคยมีบางองค์กรนะครับหยิบมาใช้กับกลุ่มที่เป็น operator ก็คือกลุ่มพนักงานปฏิบัติการ จบประมาณการศึกษาจะไม่ได้สูงนัก แต่ว่าเน้นเรื่องของประสบการณ์ เน้นเรื่องของ ความเชี่ยวชาญในการลงมือทำงานหน้างานมากกว่า คนกลุ่มนี้จะมีปัญหาตรงที่ว่าอาจจะยังอ่านหนังสือไม่แตกนัก เพราะฉะนั้นพอให้เขาทำแบบทดสอบ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือมันเพี้ยน เพราะอะไร เพราะเขายังไม่เข้าใจคำถาม มุมมองของเขาที่มีต่อบางแบบทดสอบ ซึ่งบางที่เป็นภาษาอังกฤษด้วย พอแปลเป็นไทยนี่ยิ่งเพี้ยนกันไปใหญ่ ถ้าคนแปลไม่เข้าใจศัพท์บางตัวอย่างลึกซึ้งพอนะครับ สุดท้ายก็เลยกำหนดกลุ่มว่าถ้าจะสรรหาคัดเลือก แล้วเราต้องลงทุนเพื่อใช้แบบทดสอบต่างๆเนี่ย เราคงกำหนดในระดับตั้งแต่ผู้จัดการขึ้นไป อันนี้เป็นข้อมูลส่วนใหญ่ที่ผมได้มานะครับ กรณีที่ท่านจะดันลงมาใช้กับกลุ่ม Specialist และถ้าบริษัทท่านมีทุน อันนั้นก็คือไม่ได้มีการกฎเกณฑ์ตายตัวนะฮะว่าจะห้ามไม่ให้ใช้ อันนั้นคงไม่ใช่ อันนี้คือกระบวนการที่หนึ่งที่เราสามารถจะหยิบมาใช้ก็คือกระบวนการในการสรรหาคัดเลือก กระบวนการที่สองที่เราสามารถจะหยิบเอาแบบทดสอบต่างๆเหล่านี้มาใช้ได้ก็คือช่วงของการที่จะเลือกพนักงาน ในการที่จะเลื่อนตำแหน่งขึ้นไปในระดับจัดการ อันนี้ก็เป็นอีกช่วงหนึ่งคือพนักงานคนนี้เป็นพนักงานของเราอยู่แล้วนะครับทำงานมามีผลงานมี competency มี potential ชัดเจน มีการประเมินกันอย่างเข้มข้น แต่สุดท้ายแล้วบางองค์กรก็ยังมองว่าเรามองกันเองมันอาจจะยังไม่ใช่หรือเปล่า อยากให้มีเครื่องมือในการที่จะบอกว่าคนคนนี้ถ้ามองในมุมของทั่วไปหรือว่ามองในมุมของ leadership มองในมุมของการยอมรับทั่วไปในโลกนี้มาตรฐานทั่วไปของคนที่จะเป็นผู้จัดการหรือผู้บริหารเนี่ยเขาจะต้องมี คุณสมบัติแบบไหนขนาดไหน เขาก็เลยไปซื้อเอาพวกแบบทดสอบพวกนี้แหละครับมาปัจจุบันก็ออนไลน์เยอะแยะนะฮะสามารถจะ test ออนไลน์ได้แล้วก็ส่งผลกลับมาหาคนที่เรียกว่าคนที่ก็คือ เอช อาร์ ของบริษัทนะครับคนที่จ้างหรือว่าใช้บริการเขาก็จะได้รับทราบรายงานว่าคนคนนี้ที่เข้าไปทำแบบทดสอบแล้วผลออกมาเป็นอย่างไร อันนี้ก็เป็นอีกช่วงหนึ่งอีกช่วงหนึ่งของการบริหารทรัพยากรบุคคลที่เราใช้เครื่องมือได้ ก็คือหาตัวเพื่อ เลื่อนตำแหน่งเขาขึ้นไป พิสูจน์ได้ว่าเขาเป็นอย่างนั้นจริงหรือไม่จริง ในปัจจุบันนี้ก็มีอีกนะครับ นอกจากเรื่องของสรรหาคัดเลือกการเลื่อนตำแหน่งแล้ว ปัจจุบันก็จะมีเรื่องของ talent management โดยเฉพาะบางองค์กรที่เขาพยายามที่จะเฟ้นหากลุ่มพนักงานมือดีหรือคนเก่งขององค์กร เพื่อที่จะพัฒนาคนกลุ่มนี้ให้โตขึ้นไป ใครคือพนักงานที่มีศักยภาพ ใครคือคนที่จะสามารถ นำพาองค์กรของเราไปสู่อนาคตที่ดีได้ จุดนี้คือจุดที่เราต้องเรียกว่าหาเครื่องมือในการเฟ้นหาคนพวกนี้ คนที่ประสบความสำเร็จในโลกนี้เขามีคุณสมบัติยังไง ซึ่งบางแบบทดสอบเขาจะทำวิจัยมาแล้วนะฮะว่านี่คือคุณสมบัติส่วนใหญ่ของคนที่ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน คุณสมบัติส่วนใหญ่ของคนที่ประสบความสำเร็จในตำแหน่งบริหารระดับสูง เพราะฉะนั้นพวกนี้เขาจะเอาวิจัยผลการวิจัยพวกนี้มาเป็นพื้นฐานในการออกแบบ แบบทดสอบต่างๆ ซึ่งมันก็สามารถเอามาใช้สำหรับคนกลุ่มที่เราบอกว่าเฮ้ยกลุ่มนี้น่าจะมี potential เนาะดังนั้นน่าจะลองเทสเขาดูหน่อยว่าถ้าไปเทียบกับระดับโลกแล้วคนกลุ่มนี้จะเข้าข่ายสักแค่ไหน เราจะมั่นใจได้ไหมว่าคนคนนี้ถ้าเราจับเข้ามาอยู่ในกลุ่ม talent แล้วเขาจะฉายแสงได้อย่างชัดเจน ฉายแววในการเติบโตแล้วก็นำพาองค์กรให้เติบใหญ่ขึ้นไปได้ หรือพร้อมที่จะพัฒนาต่อไปเรื่อยๆได้ พวกนี้แบบทดสอบก็ช่วยได้ ก็จะมีอยู่ประมาณสาม สามประเด็นใหญ่ๆนะครับที่เราสามารถจะเอาหยิบแบบทดสอบมาใช้นะฮะทบทวนอีกทีก็คือ หนึ่ง สรรหาคัดเลือก สอง เลื่อนตำแหน่ง สาม เพื่อจะพิสูจน์ว่าใครคือ talent ขององค์กร เอ่อ เท่าที่เจอมานะฮะในบ้านเราก็จะมีประมาณ สาม ช่วงนี้แหละนะฮะ คราวนี้ลองมาดูอีกประเด็นหนึ่งว่าแล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าแบบทดสอบต่างๆที่เขาขายกันอยู่เนี่ยมันใช้ได้ดีไม่ดีแค่ไหน อันนี้ก็เอาว่าจากประสบการณ์ส่วนตัวส่วนหนึ่งนะฮะแล้วก็จากที่พูดคุยกับองค์กรใหญ่ๆที่เขาใช้ระบบเนี่ยก็มีการคุยมีการสอบถามไปเหมือนกันว่าเขาใช้อะไรในการคัดเลือกเกณฑ์อะไรบ้างในการดูนะครับ ก็ขออนุญาตตามนี้เลยกันว่าถ้าท่านผู้ฟังสนใจไอ้แบบทดสอบพวกนี้นะฮะจริงๆแล้วประเทศไทยมีอยู่บ้างแต่เท่าที่ผมสัมผัสจากลูกค้าหรือกลุ่มบริษัทขนาดใหญ่หน่อยเขานิยมใช้แบบทดสอบของต่างประเทศกันซะเยอะ ต่างประเทศทำไมถึงต้องต่างประเทศไม่ได้บอกว่าฝรั่งจะเก่งกว่าคนไทยจริงๆคนไทยเก่งกว่าก็มีนะครับแต่ด้วย research base ก็คือผลวิจัยขององค์กรที่เขาทำแบบทดสอบพวกนี้มาขายเราเนี่ย คนไทยเองงานวิจัยที่มันสอดคล้องกับพวกนี้ยังน้อยมากบางครั้งก็ออกโดยนักจิตวิทยาซึ่งก็มีผลวิจัยที่มันเป็นผลเฉพาะในในทางการวิชาการเท่านั้นแต่ไม่ได้มีผลวิจัยที่เกิดจากพวกการทำงานจริงๆไม่เหมือนต่างประเทศบางบริษัทที่ปรึกษานี่เขาวิจัยกันจริงๆโดยอาศัยผลการให้คำปรึกษาของเขาที่เขาเข้าไปทำงานในองค์กรจริงแล้วก็ศึกษาออกมาแล้วก็วางเป็นแบบทดสอบให้กับองค์กรนั้นนะครับเขาก็เอาแบบทดสอบเอาแบบวิจัยพวกนี้นะครับมาอ้างอิงเพราะฉะนั้นสิ่งแรกที่ท่านจะต้องดูในกรณีที่ท่านจะเลือกว่าจะใช้แบบทดสอบตัวไหนเนี่ยก็คือตัวแรกก็คือเขามีงานวิจัยรองรับไหมแล้วงานวิจัยนี้เชื่อถือได้มากน้อยแค่ไหนมีกลุ่มผู้เข้าร่วมวิจัยกลุ่มตัวอย่างกลุ่มประชากรคือกลุ่มไหน บางแบบทดสอบบอกว่าเนี่ยใช้วัด leadership ของคน ก็ต้องมาดู research ของเขาว่างานวิจัยเขาเนี่ยเขาไปวัดจากคนกลุ่มไหนกันแน่ คงไม่ใช่วัด leadership แต่ไปเอากลุ่มตัวอย่างของคนที่เป็นพวก officer หรือในระดับกลางอันนี้คงใช้ไม่ได้ เพราะฉะนั้นงานวิจัยที่เขารองรับเนี่ยผมว่าท่านผู้ฟังเองน่าจะพอเห็นภาพเวลาเข้าไป search ในเว็บไซต์ของเขาเนี่ยนะครับ ส่วนใหญ่ก็มักจะมีบอกว่าแบบทดสอบชุดนี้เขาวิจัยมาจากอะไร อันนี้คือตัวแรกนะครับที่ท่านจะต้องเช็ค ก็ลองเทียบดูว่าปัจจัยที่เขาใช้ในการประเมิน ไม่ว่าจะเป็นแบบทดสอบชุดไหนก็แล้วแต่อย่างเช่นผมยกตัวอย่างว่า leadership อย่างเงี้ยฮะ เรื่องของ personality ที่มันสอดคล้องกับเรา เราคงต้องดูว่าปัจจัยที่เขาประเมินมันสอดคล้องกับ core value ของเราไหม หรือสอดคล้องกับ core competency ของเราไหม เพราะว่าด้วย research ของแต่ละที่เขาก็จะมี ข้อมูลอ้างอิงเบื้องหลังนะฮะคนละแบบ เพราะฉะนั้นเนื่องจากคุณสมบัติของ leadership คุณสมบัติของเก่งมันมันเยอะมาก การที่จะเอามาทุกตัวมันคงเป็นไปไม่ได้ ดังนั้น บางงานวิจัยเขาก็จะพยายามจะหยิบยกว่านี่คือสิ่งที่คนเก่งในมุมเขาจะต้องมี นี่คือ leader ในมุมของเขาที่จะต้องมี ดังนั้นมันไม่ได้ผิด แต่สิ่งที่คนเลือกใช้จะต้องมาดูก็คือ เราคงต้องเทียบ ว่าปัจจัยที่เขาใช้กับปัจจัยในองค์กรของเรา มันตรงกันมากน้อยแค่ไหน อันนี้คือปัจจัยแรกนะครับในการที่จะลองเลือกตัวระบบทดสอบต่างๆนะฮะ ปัจจัยที่สองก็คือการตีความ ถ้าเราทดสอบแล้ว เขามีวิธีการในการแปลผลแบบทดสอบนั้นอย่างไร จากประสบการณ์โดยตรงของผมนะฮะ บางแบบทดสอบแปลมาคนอ่านยังไม่เข้าใจเลย แม้กระทั่งว่ามีที่ปรึกษามาแปลให้ฟังด้วยซ้ำไป มาเล่าให้ฟังไปมาบรีฟให้ให้ฟังเลยครับ ว่าแต่ละคนเนี่ยจากผลการทดสอบออกมาเป็นยังไง บางทีฝรั่งเดินทางมาเอง นั่งฟังก็ยังงงอยู่ตกลงว่าคนนี้ดีหรือไม่ดีกันแน่นะพวกนี้เขาไม่ฟันธงให้เรา แต่ผลลัพธ์ที่เขาแปลออกมาเนี่ยเราเข้าใจมันมากน้อยแค่ไหน สิ่งที่อันนี้โดยส่วนตัวท่านอาจจะชอบหรือไม่ชอบเหมือนผม อันนี้ไม่ไม่สามารถห้ามได้นะครับ โดยส่วนตัวผมเนี่ยผมชอบวิธีการอ่านผลลัพธ์ที่แบบเข้าใจง่ายๆ ตีความง่ายๆ ไม่ต้องอาศัยคำพูดวิชาการ คือพวกนี้ฝรั่งทำ ดังนั้นเวลาเขาแปลผลเขาแปลเป็นภาษาอังกฤษ พอแปลภาษาอังกฤษเนี่ยศัพท์แสงเฉพาะทางบางครั้งเนี่ยเขาใช้ศัพท์เฉพาะทางจิตวิทยาเนี่ยเยอะมาก จนกระทั่งเราอ่านจบแล้วเรายังงงเลยว่าตกลงไอ้คนที่ทำแบบทดสอบคนนี้ใช่หรือเปล่า ใช่ตัวจริงหรือเปล่า นะบางครั้งก็ต้องไปหาแบบทดสอบอีกตัวหนึ่งก็เปลืองเข้าไปอีก เพราะฉะนั้นถ้าจะให้ดีนะครับ ท่านลองเทสดูเองก่อนครั้งหนึ่ง ปกติองค์กรที่เขาขายแบบทดสอบ เขายินดีที่จะให้ เราเข้าไปทดลองใช้สักคนสองคนแล้วเขาจะยินดีที่จะแปลผลคร่าวๆนะครับคร่าวๆมาให้เราว่านี่คือผลลัพธ์ที่ออกมาบางแห่งนี่แปลผลเต็มก็มีนะฮะ แบบว่าสนใจจริงๆเรามีหนึ่งตัวอย่างได้ไหมช่วยทำให้หน่อยช่วยแปลผลให้หน่อยเขาก็ทำให้แล้วลองดูเทสตรงนั้นก็ได้ครับว่าผลลัพธ์ที่ออกมามันใช่ไม่ใช่ถ้าท่านทำเองท่านก็ต้องวิเคราะห์ดูว่าที่เขาวิเคราะห์ออกมาใช่ตัวท่านเองหรือไม่อันนี้อันที่หนึ่งอันที่สองก่อนจะไปถึงผลลัพธ์ไอ้ตัวคำถาม ที่ถามเนี่ย ปกติเดี๋ยวนี้ก็จะเป็นออนไลน์ถูกไหมฮะพอเข้าไปอ่านบางแบบทดสอบนี่โอ้โหทำจนเหนื่อยคือทำไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆแบบเหมือนกับไม่มีที่สิ้นสุดอ่านแล้วอ่านอีกแล้วโดยเฉพาะถ้าไปเป็นภาษาอังกฤษแล้วถ้าเราอ่านภาษาอังกฤษยังไม่แตกสักเท่าไหร่เนี่ยมันจะมีปัญหาตรงที่เอ๊ะตกลงมันแปลว่าอะไรกันแน่ บางแบบทดสอบมันเป็น speed test ก็มีก็คือเป็นลักษณะจับเวลานะภายในกี่นาทีจะต้องทำให้จบถ้าทำไม่จบผลการทดสอบก็จะเป็นอีกแบบนึงซึ่งถ้าความสามารถในทางด้านภาษาของคนที่เข้ามาทำแบบทดสอบยังไม่ค่อยได้มาตรฐานก็จะอันนี้ก็จะมีประเด็นนะครับที่จะทำให้ผลการทดสอบมันเพี้ยนได้ หรือแม้กระทั่งทำไปเรื่อยๆเริ่มรู้สึกอ่อนล้าเริ่มรู้สึกเบื่อกับการอ่านผลการทดสอบก็เพี้ยนได้อีกเพราะว่าอะไรเพราะว่าพอถึงเวลา ถ้าอารมณ์เราไม่มีจะทำแรกๆตั้งใจทำดีพอผ่านไปได้สัก ยี่สิบ สามสิบ ข้อเริ่มละรู้สึกว่าไม่ค่อยอยากทำเพราะฉะนั้นบางครั้งอ่านแบบคร่าวๆแล้วก็ติ๊ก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 ไปเลยผลสุดท้ายออกมามันก็ไม่ได้ความจริงเราอาจจะเจอแบบทดสอบที่ยาวเกินไปสั้นเกินไปก็ไม่ดียาวเกินไปก็ไม่ดีดังนั้นจุดนี้ท่านก็ต้องลองเช็คดูแล้วก็ยุ่งยากในการทำไหมเช่นคลิกนี้ต้องลิงก์ไปต่ออีกหน้านึงจากอีกหน้านึงลิงก์ไปต่ออีกหน้านึงหรือทำง่ายๆเข้าใจง่ายๆคลิกไปเรื่อยๆอันนี้ก็ต้องลองเลือกดูนะครับนี่คือตัวที่สองนะหลังจากตัวที่หนึ่งที่จบไปคือ research base ตัวปัจจัยทั้งหลายตัวที่สองก็คือผลลัพธ์กับวิธีการประเมินของเขามันยุ่งยากมากน้อยแค่ไหนส่วนใหญ่ผมต้องการความง่ายแล้วก็เร็วแต่ก็ได้ผลลัพธ์ที่ดีนะครับ ตัวที่สามคือผลลัพธ์ที่ออกมาอย่างที่บอกคล้ายๆตัวที่สองครับ เราคงต้องมายืนยันกับ ข้อเท็จจริงบางอย่าง ที่เรามีข้อมูลในมือ นะบางครั้งอย่างที่บางลูกค้าผมเนี่ยเคยเคยมีเหมือนกันนะฮะที่ทำแบบทดสอบตัวนี้ซื้อมาจากต่างประเทศเรียบร้อยละผลออกมามันสวนทางกับการประเมินภายในของบริษัทก็คือภายในเนี่ยบอกว่าคนเนี่ย potential สูงมากทุกคนชี้ไปที่คนคนนี้ทั้งหมดแต่ผลการทดสอบออกมากลับตรงกันข้ามเป็นผลที่บอกว่าคนคนนี้ไม่มี potential ที่จะโตที่นี่โดยเหตุผลมีอะไรบ้าง หนึ่ง สอง สาม สี่ คือถ้าเป็นเทสอย่างเงี้ยแล้วเราเจอบ่อยๆเจอเยอะๆมันก็ต้องตั้งคำถามนะครับว่าสุดท้ายแล้วจริงๆไอ้ความรู้สึกหรือข้อมูลข้อเท็จจริงที่เราเก็บไว้กับไอ้ผลทดสอบที่เขาทำออกมาเนี่ยจริงๆแล้วเราจะเชื่ออันไหนมากกว่ากันคงต้องเฟ้นหาที่มันออกมาผมไม่ได้บอกว่ามันต้องไปในทางเดียวกันถ้าเครื่องมือของบริษัทในการเก็บข้อมูลไม่ดีพอผมว่าเชื่อแบบทดสอบมันก็จะโอเคแต่ถ้าเรามั่นใจว่าที่ผ่านมาเป็นสิบปีเนี่ยเราเก็บข้อมูลพนักงานมาไม่เคยพลาด จากร้อยคนเนี่ยเราอาจจะพลาดประมาณแค่สองคนคือ สองเปอร์เซ็นต์ เนี่ย นั่นแปลว่าอีก เก้าสิบแปด คนเนี่ยเราใช้แบบเก็บข้อมูลเราใช้ฐานข้อมูลของเราเนี่ยในการตัดสินใจเลื่อนตำแหน่งหา talent เราไม่เคยพลาดเลยดังนั้นแบบทดสอบที่เอามาใช้มันก็ไม่น่าจะ ต้องสวนทางกับผลลัพธ์ที่เราเอามาใช้เพราะฉะนั้นยี่ห้อไหนที่ทำออกมาแล้วมันสวนทางเยอะหน่อย นะเมื่อเทียบกับผลลัพธ์ของเรานั่นแปลว่ามันอาจจะไม่ valid สำหรับเราก็ได้เราก็ลองหาตัวใหม่เพิ่มเติมนะครับเพื่อให้ดูว่าตัวไหนน่าจะเหมาะกับเรามากที่สุด ตัวสุดท้ายผมว่าคงหนีไม่พ้นเรื่องราคาปัจจุบันเรื่องของแบบทดสอบเขาก็จะขายเป็นบางแห่งก็ขายเป็น point นะฮะว่าถ้าซื้อเท่านี้บาทคุณจะได้เท่านี้ point ดังนั้นเท่านี้ point จะใช้ได้กี่คนต่อคนคนละถ้าทำแบบทดสอบชุดนี้จะนับเป็นกี่ point เราก็ตัดลบกันไปตามนั้นได้ก็คือสามารถจะต่อรองราคายิ่งซื้อเยอะส่วนใหญ่พวกนี้ก็จะได้ราคาที่ถูกลงเมื่อเทียบกับการซื้อเป็นคนๆไป นั้นถ้าจากประสบการณ์ผมนะฮะบริษัทส่วนใหญ่ถ้ามีงบประมาณทางด้านนี้พอสมควรเนี่ยเขาก็จะซื้อตั้งงบไว้เป็นปีหนึ่งเลยนะฮะว่าปีหนึ่งเนี่ยเราจะใช้เงินกับแบบทดสอบตรงนี้ประมาณสักเท่าไหร่โดยดูจากแผนกำลังคนที่วางไว้นี่แหละว่าปีนี้จะมีสักกี่คนในการเลื่อนตำแหน่งจะมีการหาคนใหม่ในระดับที่เราต้องใช้แบบทดสอบนะครับสักกี่คน พอเป็นจำนวนคนได้เราก็สามารถประเมินได้ว่าเราควรจะใช้งบประมาณในการซื้อแบบทดสอบตรงนี้สักกี่บาทก็ตั้งเป็นงบไว้อันนี้ก็คือเรื่องของ pricing นะครับ ก็จากที่คุยมาก็น่าจะพอเป็นแนวทางนะครับสำหรับท่านผู้ฟังที่ตอนนี้คิดจะเริ่มหันมาใช้แบบทดสอบในทางปฏิบัติความรู้สึกของผมเองแบบทดสอบทุกตัวถ้าได้มาตรฐานแล้วมี research base อย่างที่ว่ามาส่วนใหญ่จะมีความน่าเชื่อถืออยู่ในระดับประมาณ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อยู่ประมาณนั้นนะฮะ คงไม่ได้มากกว่านั้นบางแห่งเคลมว่า เก้าสิบ ก็ต้องมานั่งดูว่าจริงไม่จริงเราอาจจะต้องลอง test แล้วลองเช็คดูได้นะครับพวกนี้มันเป็นแค่เครื่องมือนะครับ ผมไม่อยากให้ใช้แบบทดสอบแล้วเชื่อแบบทดสอบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้เป็นเครื่องมือในการ confirm เราเป็นเครื่องมือในการทำให้เรามั่นใจว่าคนที่เรากำลังเล็งอยู่เนี่ย โอเคหรือไม่โอเคเพราะฉะนั้นใช้มันเป็นเครื่องมือเพื่อ confirm ดีกว่าใช้เป็นเครื่องมือเพื่อบอกว่าเราจะเชื่อแบบทดสอบชุดนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วตัดสินใจตามผลลัพธ์ที่มันออกมาซึ่งตรงนี้ผมมองว่ามันไม่ควรจะตรงไปตรงมาขนาดนั้นก็ฝากประเด็นเรื่องของแบบทดสอบวันนี้ไว้ประมาณนี้นะครับพบใหม่ในครั้งหน้านะครับขอบคุณครับ